วันนี้นะคะอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องความสูญเสียคนที่รักนะคะ พอดีเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยธัญญามีเพื่อนที่ สนิทนะคะ แล้วก็สูญเสียคนรักไปอย่างกระทันหัน ก็คือไม่ได้ทันทันตั้งตัวนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่เคสเดียว ทุกๆคนนะคะ ในครอบครัวเราก็มีคนรักที่จากไปนะคะ จะบอกว่าเออมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน มันก็ยากที่จะเข้าใจและทำใจได้เมื่อเกิดเหตุนั้นขึ้นกับเราจริงๆ ใช่ไหมคะ นี่วันนี้จะมาแชร์วิธีการค่ะ พอดีว่าได้คุยกันนะคะ แล้วทีนี้ก็แนะนำไปวิธี ที่จะรับมือหมายถึงว่า ทำใจหรือว่าปฏิบัติตัวให้ในแต่ละวันเนี่ยผ่านไปได้นะคะ แล้วก็ให้พัฒนาจิตใจให้ดีขึ้นได้ยังไงนะคะ แล้วเพื่อนก็มาแชร์ว่า เออเขาไปพบกับจิตแพทย์มา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเขาเรียกว่า post trauma therapy นะคะ ก็คือการที่มี การสูญเสียร้ายแรงเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย มันยากที่เราจะสามารถทำใจได้ แล้วถ้าเราไม่ไม่รู้วิธีการนี้เราจะต้องจมอยู่กับมันนานมากนะคะ เพื่อนมีสวัสดิการตรงนี้ก็ลองไปพูดคุยปรึกษา แล้วก็ปรากฏว่า เทอราปิสหรือว่า จิตแพทย์นะคะ ก็ ให้คำแนะนำนะคะ ไปในแนวทางเดียวกับที่ธัญญาแนะนำนั่นก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะคะ ที่จะมาทำคลิปนี้ เผื่อว่าใครที่ต้องการแนวทางอยู่ได้ฟังจะได้ พอที่จะนำไปปฏิบัติได้นะคะ แนวทางใหญ่ๆมีแค่สองอย่างเท่านั้นค่ะ คืออย่างแรกคือคุณต้องยอมรับให้ได้ค่ะ คุณต้องยอมรับให้ได้ว่าไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยคุณจะรักเขาหรือเขารักคุณมากเพียงไหน ตอนนี้ ความจริงคือเขาได้จากไปแล้ว แต่แน่นอนว่ามัน ภาพความทรงจำต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างคนที่อาจจะต้องยังอยู่บ้านเดิมแห่งเดิมที่เคยอยู่ด้วยกันที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ย ไปทุกมุมเนี่ยคุณก็จะเห็นเหมือนภาพเก่าๆที่มันย้อนกลับขึ้นมาว่าเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยกัน เคยมีเขาอยู่ เขาเคยทำแบบนี้ให้เรา เรารู้สึกดีมากเลยที่อยู่กับเขา เอ่อความรักของเราสองคนนี่มันช่างดี อยากให้มันอยู่ไปยาวนาน เขาน่าจะอยู่ตรงนี้เนอะ ทำไมเขาจากเราไปเสียแล้ว เหตุการณ์เหล่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้ว เวลาที่เหตุการณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณรู้ตัวนะคะ รู้ตัวภาพความทรงจำเหล่านี้มันเก็บอยู่ในอย่างที่ธัญญาบอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา เราไม่มีวันที่จะลืมมันไปค่ะ มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกในจิตวิญญาณเรา ในสมองในความทรงจำเป็นสัญญาเป็นความทรงจำต่างๆ เพราะฉะนั้นมันจะผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาค่ะ วิธีการรับมือก็คือว่าเวลามันผุดขึ้นมาค่ะ ภาพความทรงจำดีๆ ดีๆเหล่านั้นเนี่ย พอมันผุดขึ้นมาเนี่ย คุณต้องรู้ตัวอย่าไหลไปกับมัน เพราะถ้าคุณไหลไปกับมันแล้วเนี่ย หมายความว่าจิตของคุณเนี่ยก็จะย้อนไปในอดีตตรงนั้นอีกนะคะ คุณจะไม่อยู่กับปัจจุบันขณะเลย เมื่อคุณจะย้อนไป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  คุณจะเมื่อคุณไม่อยู่ปัจจุบัน คุณจะเดินไปในอนาคตไม่ได้เลย คุณจะไม่สร้างอนาคต เพราะว่าคุณย้อนไปอยู่กับอดีตอยู่ตลอดเวลา พอภาพความทรงจำเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่คุณทำก็คือพอคุณรู้สึกตัวว่าคุณกำลังนึกย้อนไปถึงอดีตต่างๆเหล่านั้นสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ ความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กันน่ะ <coughs> มันยังคงอยู่มันอยู่ความรักที่คุณมีให้กันน่ะมันไม่หายไปไหนหรอกค่ะเพราะความรักเนี่ยมันก็อยู่ในใจคุณแล้วคุณได้รับมันมาแล้วมันอยู่ในใจคุณนั่นแหละแล้วตัวคุณก็เป็นความรักทีนี้พอภาพมันขึ้นมาคุณก็แค่รู้ว่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตและจบลงไปแล้วในอดีต คุณขอบคุณเหตุการณ์นั้นขอบคุณเขาที่มีช่วงเวลาหนึ่งที่ทำสิ่งที่ดีงามเหล่านั้นด้วยกัน นะคะขอบคุณช่วงเวลาขอบคุณเขาที่มาอยู่ร่วมชีวิตกับเราในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่บอกกับตัวเองได้ว่านั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วและจบลงไปแล้ววันนี้เขาได้ไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งในอีกภพภูมิหนึ่งแล้วนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็บอกกับตัวเองได้ว่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตปัจจุบันคือ เขาได้จากไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งแล้วแต่ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะอย่างที่เพื่อนธัญญาแชร์นะคะแล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกนะคะจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะเขาแค่อยู่อีกมิติหนึ่งที่ตาเนื้อเราไม่สามารถมองเห็นได้ก็แค่นั้นเองหลายๆครั้งเขาก็จะมา <laughs> ปรากฏในรูปของพลังงานต่างๆซึ่งคุณรับรู้ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆภายในใจแล้วในด้านของพลังงานน่ะมันไม่ได้เขาก็ไม่ได้หายไปไหนจริงๆเขาแค่แปล เปลี่ยนภพภูมิเปลี่ยนมิติจากมิติที่สามโลกนี้ไปอยู่อีกมิติหนึ่งที่ตาเนื้อเรามองไม่เห็นแค่นั้นเองแต่บางครั้งเราอาจจะรู้สึกสัมผัสได้แต่อย่างไรก็ตามเมื่อตัวเรายังมีชีวิตอยู่ในมิตินี้ในปัจจุบันนี้ ข้อที่หนึ่งคือคุณต้องยอมรับให้ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันจบลงไปแล้วในอดีตเวลาภาพความทรงจำขึ้นมาเนี่ยคุณต้องยอมรับให้ได้แล้วคุณต้องยอมรับ ให้ได้ว่าเขาได้ไปอยู่อีกมิติหนึ่งแล้วเขาไม่ได้อยู่ใน มิติภพภูมิเดียวกับเรานะเวลานี้แล้วตัวเป็นๆของเขาเราจะยังไม่ได้เราจะไม่เจอเขาอีกแล้ว นะคะข้อที่สองก็คือว่าคุณต้องอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้มากที่สุดอย่างที่เมื่อกี้บอกค่ะ ความรู้สึกตัวค่ะต้องกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันไม่งั้นจิตคุณจะไหลไปอยู่อดีตอยู่ตลอดเวลาอย่าลืมว่าในชีวิตมนุษย์ทุกคนนะคะ เหตุการณ์ยากลำบากที่เข้ามาโดยเฉพาะการสูญเสียนะคะสูญเสียคนที่เรารักเนี่ยมันล้วนเป็นบทเรียนนะคะล้วนเป็นโจทย์ที่เราจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้นะคะก้าวข้ามไปได้ยังไงก็อย่างที่บอกคุณต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้มากรู้ตัวทั่วพร้อมฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะมีสติรู้ตัวนะคะอย่าปล่อยให้จิตไหลไปเสร็จแล้วคุณก็จะต้องเอ่อประกอบกิจในประจำวันไปนะคะ แต่ให้กลับมารู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะให้มาก เพื่อที่ว่าคุณจะได้อยู่บนโลกนี้เนี่ยได้อย่างมีความสุขได้ต่อไปนะคะ พอคุณยอมรับได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะได้ เห็นคุณค่าว่าในชีวิตที่คุณยังคงอยู่เนี้ยจะสามารถสร้างสรรค์อะไรให้กับโลกนี้ได้บ้าง จะสามารถเป็นอะไรต่อไปได้บ้าง แน่นอนว่าตอนที่คุณสูญเสียไปใหม่ๆ คุณคิดแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ คุณแค่กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ให้มากที่สุดแค่นั้นละค่ะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดำเนินไปได้เองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เออไม่ว่าจะยังไงเนี่ยเอ่ออย่างที่แท้บอกก็คือว่าในทุกๆครอบครัวมีคนที่สูญเสียนะคะ ไปแล้วเอ่ออย่างที่สมัยก่อนพระพุทธเจ้าที่เคยเล่านะคะ ว่าให้ไปเห็นไหมคะที่มีคุณแม่คนหนึ่งที่สูญเสียหมดเลยนะคะ ทั้งลูกทั้งสามีทั้งครอบครัว แล้วก็ไปบอกพระพุทธเจ้าว่าเออให้ชุบชีวิตลูกเขากลับขึ้นมา แต่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าให้ไปหาเมล็ดพันธุ์เอ่อผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตายเลย จากครอบครัวที่ไม่มีคนเสียชีวิตเลยนะคะ นางก็วิ่งไปหานะคะ ปรากฏว่ามันก็ไม่มีนะคะ ในทุกครอบครัวก็ล้วนแต่มีคนที่จะต้องเอ่อตายจากไป นี่เป็นวัฏฏะ ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราเองมาอยู่บนโลกนี้ก็แค่ชั่วขณะหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ต้องจากโลกนี้ไปเหมือนกัน เปลี่ยนมิติไปอยู่เอ่อกับเขาเหมือนกันในอีกมิติหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เพิ่งสูญเสียใหม่ๆนะคะ ก็ลองดูค่ะว่าในสองทำแค่สองอย่างนี้นะคะ ว่ายอมรับให้ได้นะคะ ภาพที่มันขึ้นมามันเป็นความทรงจำ บอกตัวเองได้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วขอบคุณมากเลยนะคะ เขาจากไปแล้วนะวันนี้ เราขอบคุณเขานะคะ ที่ใช้เวลาช่วงหนึ่งอยู่ด้วยกันอย่างดีงามนะคะ ยอมรับให้ได้ว่าเออเขาก็เปลี่ยนมิติไปแล้ว สองก็คือว่ากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะให้มากๆนะคะ เดี๋ยวปัจจุบันนี้แหละค่ะจะค่อยๆดำเนินไปแล้วคุณจะรู้เองว่าคุณจะต้องทำยังไงต่อไป เป็นกำลังใจให้นะคะ